ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่โครงการ Conserve Seaside ขณะนี้ท่านประธานได้มาถึงพิธีแล้ว ขอเชิญท่านประธานเปิดพิธีค่ะ
โอ้ยแกไม่น่ามาเลยอ่ะ ร้อนก็ร้อน
โอ้มาทำไมไม่รู้เสียเวลาเวลา
เฮ้ยถ้าไม่ได้คะแนนฉันไม่มานะเนี่ย
โอ้น่าเบื่อ ดูพวกนั้นดิ ไม่น่าพูดอย่างนี้เลย ถ้าไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกก็ได้นี่
อืม ก็อยากได้แค่คะแนนอะเรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติไม่สนใจกันหรอก
เออ ช่างพวกนั้นเถอะ เราไปเก็บขยะดีกว่า เสีย
ซุมนั่นมันเฮ็ดหยังกันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยจะทำโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติมั้ง
เฮาย่างไปเบิ่งซุมมันปะ
โอเค
ซุมนี่มันเฮ็ดหยังกันอยู่อะ
พูดอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวโอแปลให้ เขาบอกว่า พวกคุณอะทำอะไรกันอยู่
อนุรักษ์บ้าบออะไรนี่แหละ
เออ อะไรก็ไม่รู้แดดก็ร้อนผิวก็เสียหมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาดิ ไม่มีใครขอร้องให้มาซะหน่อย
เออ ใช่ไม่ได้ขอร้องให้มาจะมาทำไม
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเย็นไม่ไหวแล้ว
น่าเบื่ออะไร
ไม่ได้
อะไร
ไม่ได้อย่านะอย่าอย่า
ซุมมึงสิด่ากันไปเฮ็ดหยังนี่ การอนุรักษ์ธรรมชาติคือบ่พากันอนุรักษ์ไว้ ประเทศผู้อื่นเขาบ่มีกันคือมึงเด้อ
โอ้ยพูดอะไรรำคาญพอไม่รู้เรื่องพูดอยู่นั่นแหละ
พวกคุณจะทะเลาะกันทำไม ทำไมไม่รู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ ประเทศของพวกผมยังไม่มีเลย เข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
โอเค งั้นพวกเราก็ไปอนุรักษ์ธรรมชาติเถอะ อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
Every time I think of you, I feel a shot right through with a bolt of blue. It's no problem of mine, when it's a problem I find. Living a life that I can't leave behind. But there's no sense in telling me the wisdom of a fool won't set you free. But that's the way that it goes, and it's what nobody knows. Well, every day my confusion grows. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you said the words that I can't say. I feel fine and I feel good. I'm feeling like I never should. Whenever I get this way, I just don't know what to say. Why can't we have selves like we were yesterday? I'm not sure what this could mean. I don't think you're what you've seen. I do admit to myself that if I hurt someone else, then I'll never see just where we're meant to be. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you said the words that I can't say. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you said the words that I can't say.